ต่อมา หิงหังหินจนันติ กิสมาหิงอาทิปัจจยา มันเหมือนกับสั้นๆนะ รู้สึกว่ามันไปช้าเหลือเกินนะ นี่ ตั้งสองหน้า ไม่เป็นไรเราก็ช้าๆก็ได้นะ ยังไงก็จบอาทิตย์นี้นะไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวพอปูสั่งนิบาตเนี่ยผมขมวดแล้วนะ จบเลยนะครับ ประมาณ1 วันก็จบแล้ว หิงอาทิปัจจยาว่าปัจจัยมี หิงเป็นต้นทั้งหลาย ผลติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง กิสมา จากกิ่งศัพท์ สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า หิงหังหินจนังอิติดังนี้ จะมีจะด้วยวะไม่มีนะ เพราะนั้นตรงนี้เป็น สูตรลงปัจจัยเฉย หิงอาทิปัจจยานว่าปัจจัยมีหิงเป็นต้นทั้งหลาย ผลติยำรงปรังในเบื้องหลัง กิสมา จากกิ่งศัพท์ สุเตนะด้วยสูตรอิติว่าหิงหังหิงจนังอิติดังนี้สูตรลงปัจจัยเฉยสูตรนี้มีกี่บท บทเดียวนี่แหละคิดอะไรมาก รับครับ หิงหังหินจันนันติเอกังปาทังวิภัตยันตาปาทาวิภาคาวาเสนะเอกาปาทามิทังสุตันติทัตตาพังหิงหังหินจันนันติเอกังปาทาวิภัตยันตาปาทาวิภาคาวาเสนะเอกาปาทามิทังสุตันติทัตตาพังหิงหังหินจันนันติเอกังปาทังวิภัตยันตาปาทาวิภาคาวาเสนะเอกาปาทามิทังสุตันติทัตตาพัง ดูตัวตามมา252ดูลูกศรครับตรงไหน1 2 3เหมือนเดิมนะวาจีอัตเถและ สัตตมิยา หิงหังหินจนางกันว่า หิงหังและหินจนังปัจจัยทั้งหลาย ผลติย่อม ลงอาเถในอาสัตตมิยาแห่ง สัตตมีพัตปจิในบางอุทาหรณ์ หิงหังหินจนางกันว่าหิงหังและหินจนัง ปัจจัยทั้งหลายผลติย่อมลงอัตเหในอาจสัตตมิยาแห่งสัตตมีภัตปจิในบางอุทาหรณ์ ก็ไม่มีอะไรลงปัจจัยแค่นั้นเอง แต่ก็มีอะไรที่พูดไว้หนึ่งกันนะ200แล้วนะ ถึง200สูตรแล้วนะ เอาละ ฉลองครับ200สูตรนะ ครึ่งแล้วนะครับไม่ถึงครึ่งหรอก นี่เลยครึ่งทางแล้ว เลยครึ่งแล้วเพราะกรกะไม่เรียนไง หิงหังหิจนางกันว่าหิงหังและหินจนางปัจจัยทั้งหลายหนติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง ทิสมาแห่งจากกิ่งศัพท์อัตเถในอาจสัตตมิยาแห่งสัตตมีภัตปจิในบางอุทาหรณ์สุนี้บทเดียว เป็นปัจจยวิธิสูตร มาดูตรงนี้เนื้อความเพิ่มขึ้นมานะ เขาพูดถึงบางคัมภีร์ กล่าวถึงจนังนิบาต มันมีเยอะนะนิบาตเนี่ย ตามความเห็นนี้ถือว่าประกอบจนังนิบาตท้าย กุหิง ศัพท์ครับ พอลง หิงปัจจัยหลังกิ่งศัพท์แล้วแปลงจริงเป็น กุด้วย ตระโตเถสุจัก ใช่ไหม ถูกไหม เป็นจ่าศัพท์นะ แปลงจริงเป็นกุอ่ะไอตัวนั้นแหละเสร็จแล้ว จึงไม่มี หินจนังปัจจัยครับเพราะอะไรล่ะ เดี๋ยวดูนี่ กุหิงใช่ไหม ลงจนังนิบาต เขาลงในหิงปัจจัยใช่ป่ะ เสร็จแล้วแปลงให้เป็น วัคคันตะยะเนี่ย ก็เป็น กูหินเนี่ยแปลงนี่เป็นยะ กูหังได้ไง ดูยังไงวะ นี่ ลงจนังนิบาต เสร็จแล้ว เพราะ พยัญชนะว่างอยู่เบื้องหลังแปลง นิเขตเป็นวัคคันตะยะใช่ไหมก็เป็นกุหินจนังเพราะฉะนั้น หินจนังปัจจัยจึงไม่มีตามมติของ บางคัมภีร์ เห็นมันกว้างไหม ไวยากรณ์กว้างนะฟิล เพราะฉะนั้นเวลาคุณตัดบทอ่ะ คุณจะไปตัดได้แค่นี้นะ ได้ละ ไม่มีอะไรก็ลงมาเสร็จแล้วก็ตั้ง ชื่อวิพัฒน์นะ ไม่ใช่เด็ กูหิงหังสุจะสิ ไม่ใช่ตะละโตเถสุจะผิดแล้ว อยู่ข้างหน้านี่เอง <laughs> ถามเขียนถอยตามเลย ไม่ใช่ไม่ใช่จ่าสาวตัวนั้น ไม่มีอัต อุตตสุจยะนะ ได้แล้วนะก็สูตร5เนี่ยแหละ แปลงกิ่งเป็น กุเนี่ยแหละ กุหิงหังสุจะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูนี่ เขาจะทำรูป กุหิงครับ หลังกุหิงลง จะนางปัจจัยเขาจะนางนิบาตกีนะแต่ไม่ใช่นะครับตรงนี้ กุหิงสับเดิมคือกิงหลังกิงลงหิงปัจจัยในอาสตมีพัดด้วย หิงหังจะนางลงปัจจัยแล้วตั้ง หิงปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะหิงปัจจัยแปลงกิงเป็นกูด้วย กุหิงหังสุจะ สูตรเยอะแล้วตรงนี้สูตรเยอะแล้วเริ่มมึนแล้วนะ เพราะมันโตตระถาปัจจัยไง ใช่ อาจจะพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกก็ให้เรารู้ทีนี้มาดูเนี่ยไอ้จ่าศัพท์ตัวเนี้ยในสูตรเนี้ยมีอัตอาวุตะ จยะนะ ต่อนะครับได้สูตรหนึ่ง กุหิงหังสุเจติ กิสะกุ กุหิงหังสุเจติกิสะกุหลังอิติไสสุเตนะหลัง กุไสโหติหรือวิหิโตก็ได้ที่สูตรมันเยอะ อาจสับสนหน่อยนะ บางทีต้องนึกพวกนี้มิตไง กุอันว่าความเป็นกุกิสาแห่งกิงศัพท์ โหติย่อมมีหรือวิหิโตถูกกระทำแล้วสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า กุหิงหังสุจาอิติดังนี้ กุอันว่าความเป็นกุกิสาแห่งกิงศัพท์โหติย่อมมีวิหิโตหรือว่าถูกกระทำแล้ว สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า กุหิงหังสุจาอิติดังนี้ ตัดบทครับสามบทนะ อ่านตามครับกูติเอกังปะทังหิงหังสูติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังกูติเอกังปะทังหิงหังสูติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังกูติเอกังปะทังหิงหังสูติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง บทตามมาคือ กิสะกับกะ ใช่ป่ะไม่ใช่กิสะอย่างเดียวนะเพราะนี่มันห้ามไว้ ตอนนี้ผิด ลืมดูลูกศรนะมาแค่ตัวเดียวครับ กุ อันว่าความเป็นกุกิสะแห่งกิงศัพท์ โหติย่อมมี หิงหังสุ ในที่ หิงและหังปัจจัยทั้งหลายจะและปัจจัยอื่นๆ กุอันว่าความเป็นกุกิสะแห่งกิงศัพท์ โหติย่อมมีหิงหังสุในที่หิงและ หังปัจจัยทั้งหลาย จะและปัจจัยอื่นๆแปลครับ กุอันว่าความเป็นกุกิสาแห่งกิงสาโหติย่อมมีหิงหังสุจะในที่หิงและ หังปัจจัยทั้งหลาย จะ และ ปัจจัยอื่นๆนะนี่ไม่แก้นะ ส่วนนี้มีสามบทเป็นอาเทสะวิธิสูตร จะสามีอัตอาวุตะเยะรวบรวมอาที่ไม่ได้กล่าวไว้ในสูตรนี้นะ เพราะหินจนางและ ทาจนางปัจจัย เป็นต้นนี่ก็สามารถแปลงกิ่ง ศัพท์เป็นกุได้เช่น กุหินจนางกุทาจนาง แปลตรงนี้เลยนะ อยากให้ดู จากกาเรนะหินจนังทาจะนางสุจะ เอาตัวนี้มา กุอันว่า ความเป็น กุกิสาแห่งกิงศัพท์โหติย่อมมีหินจนังทาจนังสุ จะ ในที่ หินจนังและทาจนังทั้งหลายด้วย จากกาเรนะ ด้วย จะศัพท์จะศัพท์มีอัตอาวุตะสยะนะ กูอันว่าความเป็นกุกิสาแห่งกิงศัพท์ โหติย่อมมีหินจนังทาจนังสุจะในที่หินจนังและทาจนังปัจจัยทั้งหลายด้วย นะ จากกาเลนะด้วยจะศัพท์ในสูตรนี้ อุทารานังและอุทหรณ์ยถาเช่นกุหิงกุหังกุหินจนังเนี่ย แล้วก็กุทาจนังได้ด้วย ทำตัวรูปมาเริ่มเลยนะ สูตรเลยนะทีนี้ฟิล นี่ตัวนี้แหละ กุหิงครับ กุหิงศัพท์เดิมคือกิงล้างกิงลงหิงปัจจัยในอัสตมีวิภัตด้วยหิงหังหินจานังตั้งหิงปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะหิงปัจจัยแปลงกิงเป็นกุด้วยกุหิงหังสุจาสำเร็จรูปเป็นกุหิงแปลว่าในไหนกุหิงศัพท์เดิมคือกิงรังกิงลงหิงปัจจัยในอัสตมีวิภัตด้วยหิงหังหินจานังตั้งหิงปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะหิงปัจจัยแปลงกิงเป็นกุด้วยกุหิงหังสุจาสำเร็จรูปเป็นกุหิงแปลว่า ในไหน โยกฐานเองนะในที่ไหน ต่อมา กุหังศัพท์เดิมคือกิงรังกิงลงหังปัจจัยในอัสตมีวิภัตด้วย หิงหังหินจานังตั้งหังปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะหังปัจจัยแปลงกิงเป็นกุด้วยกุหิงหังสุจาสำเร็จรูปเป็นกุหังแปลว่าในไหนกุหังศัพท์เดิมคือกิงรังกิงลงหังปัจจัยในอัสตมีวิภัตด้วยหิงหังหินจานังตั้งหังปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะหังปัจจัยแปลงกิงเป็นกุด้วยกุหิงหังสุจาสำเร็จรูปเป็น กุหังแปลว่าในไหน กุหินจานังศัพท์เดิมคือกิงรังกิงลงหินจานังปัจจัยในอัสตมีวิภัตด้วยหิงหังหินจานังตั้งหินจานังปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะหินจานังปัจจัยแปลงกิงเป็นกุด้วยจาศัพท์ในกุหิงหังสุจาสำเร็จรูปเป็นกุหินจานังแปลว่า ในไหนกุหินจานังสามเดือนคือเก่งล้างกิ่งลงหินจานังปัจจัยในอัสมีวิภัตด้วยหินหังหินจานังตั้งหินจานังปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยพระหินจานังปัจจัยแปลงกิ่งเป็นกูด้วยจะสับในกุหิงหังสุจาสำเร็จรูปเป็นกุหินจานังแปลว่าในไหนกะหังสาวเดินคือเก่งรังกิ่งลงหังปัจจัยในอัสมีวิภัตด้วยหิงหังหินจานังตั้งหังปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยพระหังปัจจัยแปลงกิ่งเป็นกาด้วยจะสับในกิสกเวจาสำเร็จรูปเป็นกะหังแปลว่าในไหนกะหังสับเดินคือกิ่งรังกิ่งลงหังปัจจัยในอัสมีวิภัตด้วยหิงหังหินจานังตั้งหังปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยพระหังปัจจัยแปลงกิ่งเป็นกาด้วยจะสับในกิสกเวจาสำเร็จรูปเป็น กะหังแปลว่า ในไหน เขารวบรวมแค่ หินจนังกับ ธาจนังปัจจัยนะอย่าลืมนะ จะศัพท์ในกิสกเวจะนะ ก็ไปดูทวนเอา ผมควรแก่เวลานะครับมีกระหังอ่ะแย่หมด